การป้องกันข้อพิพาทเมื่อทายาทมีธุรกิจส่วนตัวแต่ใช้ทรัพยากรส่วนรวม ประเด็นนี้ถือเป็นจุดอ่อนของหลาย ๆ ธุรกิจเลยค่ะ เมื่อทายาทในครอบครัวนั้นมีการไปตั้งกิจการของตัวเองค่ะ ซึ่งนอกจากจะนำมาซึ่งประเด็นความขัดแย้งแล้วเนี่ยอาจจะตามมาในเรื่องของผลกระทบทางด้านภาษีด้วยนะคะ และทางออกหรือวิธีการป้องกันเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการกำหนดนโยบายที่ชัดเจนและเป็นลายลักษณ์อักษร โดยสมาชิกในครอบครัวจะต้องรู้ค่ะว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้ และถ้าใช้แล้วจะมีวิธีในการคิดค่าบริการอย่างไร และใครคือผู้อนุมัติ 2 คือการคิดค่าบริการที่เป็นธรรมและโปร่งใสค่ะ จะไม่มีใครได้รับสิทธิพิเศษจากการใช้ทรัพยากรส่วนรวมของบริษัทนะคะ ดังนั้นข้อตกลงนี้ก็จะต้องกำหนดค่ะว่าเวลาเราคิดเนี่ยจะมีวิธีในการคิดอัตราค่าบริการระหว่างกันอย่างไร แล้วก็มีการออก invoice ให้ชัดเจนค่ะ เรทที่ใช้ไม่ควรจะต่ำกว่าอัตราตลาดด้วยนะคะ 3 คือกลไกในการอนุมัติและการควบคุมค่ะ ตั้งแต่กระบวนการขอใช้บริการจะต้องทำแบบเป็นทางการ และใครคือผู้มีสิทธิ์ในการอนุมัตินั้นๆ จากนั้นค่ะก็จะต้องมีการตรวจสอบค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าการใช้บริการนั้นได้มีการชำระราคากันอย่างถูกต้อง 4 ค่ะ คือการแยกธุรกิจส่วนตัวออกจากธุรกิจของบริษัทอย่างชัดเจนค่ะ ควรจะมีการจดบริษัทอย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดทำบัญชีค่ะ แล้วก็ไม่นำเงินปนกันระหว่างเงินส่วนตัว เงินครอบครัวและเงินในธุรกิจค่ะ และ 5 คือการใช้ Third Party ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Internal Audit หรือ External Audit หรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาตที่เป็นกลาง และสมาชิกครอบครัวไว้วางใจได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราสามารถเข้ามา apply ใช้ได้นะคะ นั่นคือการสร้างธรรมนูญครอบครัว หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ควรจะมีสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น เอาไว้เป็นเครื่องมือในการสร้างความชัดเจนระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะช่วยป้องกันข้อพิพาทในอนาคตค่ะ ใครมีคำถามหรือไอเดียอะไรเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกันด้วยการคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะคะ